จะได้ perk อะไรตัวอะไรบ้างได้กี่ตัวบ้าง เดี๋ยวผมจะแจกหมดเลย เนี่ยจริงๆแค่นี้คือพร้อมเล่นแล้วนะ ให้เผื่อว่ามันโอ้ย เอาเลยครับผมกราบสวัสดีคุณทุกคนเลยนะครับอยู่กับผม NayKritTH นะฮะและเราอยู่กันที่เกม Anime Vanguards นั่นเองนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวนี้ครับผมเนี่ยก็จะมาเปรียบเทียบไก่เพชร Anime Vanguards ทั้ง 3 แพ็คในร้านนะฮะก็คือร้านผมเนี่ยก็จะมี Food Battleground Blox Fruits King Legacy แล้วก็หนึ่งในบริการก็จะมี Anime Vanguards ด้วยนั่นเองนะครับผมโอเคซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยไก่เพชร Anime Vanguards ในร้านผมนะครับมันจะมีอยู่ 4 แพ็คด้วยกันนะคือ 25,000 ถึง 30,000 35,000 ถึง 40,000 50,000 ถึง 59,000 แล้วก็ 100,000 เพชรจุกๆไปเลยเดี๋ยวนี้ครับผมจะมารีวิวในด้านของตัว 35,000 ถึง 40,000 แล้วก็ 55,000 ถึง 59,000 เอ้ย 50,000 ถึง 59,000 สับสนตัวเลขแล้วก็ 100,000 เพชรที่จุกมากๆผมบอกเลยนะครับผมและสำหรับใครที่ดูคลิปนี้จนจบนะครับผมมีโค้ดสำหรับลดราคาให้ในแต่ละแพ็คด้วยนะฮะสามารถไปกดกันได้เลยนะครับผมทุกคนรหัสเนี่ยมือหนึ่งการันตีความคุ้มค่าและก็ปลอดภัยแน่ๆ 100% นะฮะเพราะเป็นร้านกับผมเองเลยนะครับผมมีปัญหาอะไรยังไงเข้าไม่ได้หรือโดนแบนอะไรยังไงทักมาได้เลยนะครับผมจัดให้แบบโดยด่วนที่สุดโอเคมาอย่างแรกเลยนะฮะเราต้องมาดูตู้วันนี้ก่อนเพราะว่ามันเป็นอะไรที่สำคัญมากนะครับผมจะเอา 35,000 ถึง 40,000 50,000 ถึง 59,000 100,000 เนี่ยมาสุ่มดูว่าเราจะได้ mythic กี่ตัวแล้วทั้ง 3 รหัสจะได้ perk อะไรตัวอะไรบ้างได้กี่ตัวบ้างเดี๋ยวผมจะแจกหมดเลยนะครับแจกทั้งหมดนะครับผมโอเคมาฮะตู้วันนี้ครับถือว่าโชคดีหน่อยนะเพราะว่าเรามีซองจินบูแล้วก็ชาอินแล้วก็อาคาสะนะครับซึ่งเป็นระดับตึงๆทั้งนั้นเลยนะครับผมโอเคมาตอนนี้ครับก็อยู่ที่หน้าร้าน Naybux Shop แล้วนะฮะก็คือร้านผมเองนี่แหละมานี่เป็นไง สวยงามนะครับผมเรากดที่ดูสินค้าทั้งหมดตรงนี้ได้เลยนะแล้วก็เลื่อนลงมาจะเจอกับ Anime Vanguards นะครับผมเพื่อนๆไม่สิเขาได้ว่าดูเพิ่มเติมก็ได้ นะฮะเอาใหม่เมื่อกี้อะไรนะมั่วละดูเพิ่มเติมตรงนี้ปุ๊บก็จะเจอ Fruit Battlegrounds Blox Fruits King Legacy Grand Piece และ Anime Vanguards นะครับผมโอเคเราไปจัด Anime Vanguards เรากดมาอย่างละแพ็คเลยเฮ้ยแพ็คนี้ไม่ได้กดกดผิดเรียบร้อยเดี๋ยวผมขอกดก่อนนะเพราะว่าเดี๋ยวแม่งมีคนแย่งผมกดนะ <laughs> บอกเลยเสียงอาจจะแปลกๆนะฮะเพราะว่า ไม่สบายนะครับไม่สบายโอ้ย100,000นี้เหลือ1รหัสนะฮะก็คือกดแย่งลูกค้าไปเลยนะครับไม่ต้องเล่นกันนะครับผมเล่นเองนะครับผมโอเคเมื่อพร้อมกันแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปดูที่รหัส 35,000 ถึง 40,000 กันเลยครับผม let's go เข้าเกมมาเป็นที่เรียบร้อยนะฮะสำหรับใครที่ซื้อรหัสจากร้านผมไปเนี่ยถ้าเกิดได้น้อยกว่าที่เขียนไว้เนี่ยทักมาได้เลยนะฮะแต่อย่าลืมถ่ายคลิปด้วยนะบางทีแบบไปสุ่มมาแล้วทักมาไม่ได้นะโอเคมา 35,000 ถึง 40,000 ครับเข้ามามี 41,000 นะไม่พูดเยอะนะครับผมเพราะว่า Easy อ่ะ easy นะครับมัน easy เกินมาครับผมมาดูในเรื่องของโอ้โหมี 41,000 นี่คือเดี๋ยวนะแพ็คนี้ราคาเท่าไหร่นะแพ็คนี้ราคา49 บาทนะครับผมคุณจะได้ 35,000 ถึง 40,000 ยังไม่พอนะฮะก็คือรหัสเนี้ยมันจะยังไม่ได้รับ quest ด้วยคือบางรหัสไม่เหมือนกันนะต้องขอพูดไว้ก่อนนะฮะคือผมจะการันตีให้ 35,000 ถึง 40,000 แต่อันนี้ยังไม่ได้รับ quest หรือก็คือรับรางวัลเลเวลเพิ่มอ่ะซึ่งถ้าเกิดรับหมดเนี่ยผมบอกเลยว่าตึงเปรี้ยแน่นอนเมื่อกี้มี 41,000 ใช่ไหมเดี๋ยวดูกัน โอเครับครบหมดแล้วนะครับตอนนี้ไป 47,000 โอ้โหสุดนะครับผมไอเทมครับเรามี stat chip อยู่ที่9นะ9ชิ้นแล้วก็มีในส่วนของเม็ดถั่วเขียวนะฮะ 1,700 นะครับผมในเรื่องของไอเทมเนาะโอเคครับมาดูที่ unit กันบ้างครับเรามีในเรื่องของฮารุกะริน ซึ่งเป็นตัว Battle Pass ในเรื่องของ Battle Pass นะครับเราเล่นมาถึงเลเวลเท่าไหร่เอ่ย35นะที่ผมได้มาแต่รหัสไม่เหมือนกันนะฮะแต่ก็คือส่วนใหญ่จะได้ pass หมดเลยนะครับเพื่อนๆสามารถไปเติม premium pass เพื่อเอา reroll แล้วก็ของไอเทมต่างๆได้เพิ่มเติมนะเพื่อนๆครับโอเคมาครับลุยในเรื่องของนิสัย reroll นะครับเรามี52โอ้โหเฮ้ยถือว่าเยอะนะเฮ้ยเยอะเลยนะครับผมโอเคเดี๋ยวเราสุ่มเลยแล้วกันครับเพื่อนๆเพื่อให้เป็นการเสียเวลานะครับไม่พูดเยอะเจ็บคอครับอันนี้ไม่แน่ใจว่าใส่โค้ดไปหรือยังลองไปใส่โค้ดดูนะเพื่อนๆเผื่อมันจะได้เพชรเพิ่มอะไรเพิ่มเนาะ เฮ้ยเฮ้ย what สุ่มรอบแรกได้ชายอีก2ตัวโอ้โหเกิน เฮ้ย นี่คือรหัสร้านผมเนี่ย นี่คือแถมดวงไปด้วยนะทำไปเล่น <laughs> แถมดวงไปด้วยนะครับบอกเลย เนี่ยจริงๆแค่นี้คือพร้อมเล่นแล้วนะ ชายอินเนี่ยก็พอจบละนะครับแต่ผมสุ่มต่อนะครับผมรหัสนี้แจกด้วยนะดูคลิปให้จบนะครับดูคลิปให้จบโอ้โหอาคาโซะมาอีกหนึ่งตัว what the fuck bro คือมาทีจัดนะครับผม โอเค สวยงามมากเพื่อนๆเฮ้ยรหัสนี้มาว่ะดวงแบบได้จัดดวงโคตรดีนะครับเรามีเรื่องของโอ้ยังไม่มี Speed Wagon โอเคแต่เราเป็นตัว legend ละแสดงว่าจริงๆแล้วเนี่ยเพื่อนๆสามารถสุ่มตัวละครได้ทุกตัวเลยนะแล้วก็เอาไปรับรางวัลนะครับผมเดี๋ยวผมไปทำให้ดูนี่ผมสุ่มมาได้สักพักนะไปรับรางวัลเพิ่มได้เพชรเพิ่มอีกนะครับบอกเลยเนี่ย500เพชรโอ้โหเดี๋ยวผมหา Speed Wagon ให้นะฮะได้ละโอเคได้ละ เราปิด legend กับ epic ได้เลยนะครับผม ที่เหลือเราหาตัวซองจินวูอย่างเดียว นะฮะ
ครับผมโอเค
เรากดมาตอนนี้ก็เหลือ 33,000 ไปที่เรียบร้อย
นะฮะดูว่าเราจะได้ตัวแดงหรือเปล่าตัวแดงคือตัวลับนะมีสิทธิ์ได้ตัวลับนะ
ฟึบ ยังไม่ได้นะ <laughs> โอเคได้ตัวอะไรบ้างวะดูดิ โอเคก็ยังไม่ได้เลยนะจากเมื่อกี้คือแบบหมดแล้วนะใช้ดวงหมดแล้วเอาใหม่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 
เฮ้ยมาอีกตัวแล้วโอ้โหชาอินนี่ไม่ใช่ตัวหน้าตู้เลยนะไม่ใช่อยู่ตรงกลางนะผมบอกเลยทำ4ดาวได้สบายๆนะนี้ปั้นต่อได้เลยนะฮะ
เหลือ 20,000 แล้วครับเหลือ 20,000 นะตอนนี้เด๊ะๆเลย ดูกันครับยังเท่าเดิมนะครับ ซองจินวูมาครับผมโอ้โหหน้าตู้กว่าจะมานะตัวข้างนี้เขามากันหมดแล้วนะฮะนี่คือเพิ่งมามีหลุดเล็ดมาตัวนึงครับเบจิต้า หลุดมาทำไมแต่ได้อยู่นะครับได้อยู่ตัวนี้ถือว่าเป็นตัวที่ต้นเกมดี ต้นเกมดีมาครับเพื่อนๆผมว่านะซองจินวูเนี่ยถ้าได้อีกสัก2ตัวเนี่ยสวยเลยรหัสนี้เหลือ 5,000 เพชรนะเพื่อนๆผมกดรัวๆแล้วเดี๋ยวค่อยไปลุ้นที่หลังว่าเราจะได้อะไรโอเคครับครบแล้วเดี๋ยวรับ quest ก่อนได้เพชรเพิ่มอีกสุ่มได้อีกนะฮะบอกเลยว่าจุกๆบอกแล้วแล้วถ้าเต้นมาด้วยได้เพชรด้วยโอเครับ quest ให้หมดเลยเบสครับมี 3,400 สุ่มต่อไปกันต่อ โอเคครบแล้วล่ะ ครบแล้วล่ะมาปึ๊บ เฮ้ยได้เบจิต้าเพิ่มมาอีกหนึ่งนะฮะบอกเลยสรุปแล้วนะครับ 35,000 ถึง 40,000 เนี่ยผมได้ mythic มา 1 2 3 4 5 6 7 7 ตัวมีชาอิน 3 อาคาสะ 1เบจิต้า 2 แล้วก็ซองจินวู 1 นะครับเพื่อนแจกนะครับแต่เดี๋ยวก่อนหน้านั้นผมขออนุญาตนะไปดูในเรื่องของ reroll บ้าง มาครับเราจะสุ่มให้กับชาอินไปเลยนะตัวนี้ตัวปั้นอยู่แล้วนะครับตัวปั้นอยู่แล้วผมจะเอาให้ดีที่สุดนะครับ เฮ้ย buff เงินได้นะ buff เงินได้นะแต่ไม่เอาดีกว่า เอาเป็น buff ทองอื่นได้ไหม อันนี้โอเคอันนี้โอเคเปลี่ยนตัวนะฮะผมจะสุ่ม ให้เผื่อว่ามันโอ้ยเฮ้ยไอ้เหี้ย 0.1% เฮ้ยผมปั้นได้เลยเนี่ย เฮ้ยผมขายรหัสนี้ขายครับ DM มาได้เลยเฮ้ย what the fuck bro โอ้ย perk นะฮะได้นิสัย 1% ครับคือ perk ตัวนี้นะฮะความสามารถของเขาเนี่ยครับหูความสามารถของเขาครับคือบวก300 damage นะครับแล้วก็ลบ cooldown เนี่ย 10% ก็คือดีแล้วก็บวก 5% ระยะนะครับแต่โหดขนาดนี้เขามีจำกัดก็คือเราจะวาง unit ตัวนี้หรือว่าวางไอตัวชาอินเนี่ยได้แค่ตัวเดียวนะครับรหัสนี้คือถ้าเอาไปขายผมก็ได้เป็นร้อยอ่ะนะครับผมขายด้วยไม่แจกละหยอกเล่นหยอกเล่นแจกแจกแจกดูคลิปให้จบนะเฮ้ยผมบอกเลยมารหัสแรกก็ตึงแล้วนะครับรหัสร้านผมนี่มันสุดนะจริงๆแล้วมันแถมดวงมาด้วยไงนี่แล้วเขาจะมีกิมมิกอะไรบางอย่างดูนะนี่โอ้โหหล่อเลยเพื่อนๆครับ หล่อเลยอ่ะดูดิ เนี่ยมงกุฎเอยอะไรเอยเนี่ยโอ้โห สวยมากนะครับผมนี่ฮะโอ้โหเป็นมงกุฎแล้วก็มีเอฟเฟกต์ออร่าแห่งความ 0.1% น่ะรหัสหลักกูไม่ได้อย่างงี้บ้างวะนะครับ <laughs> มันได้รหัสไก่เฉย นะครับผมโอ้โห สุดนะฮะอันนี้คือสุดอันนี้คือนิสัยที่ดีที่สุดในเกมแล้วนะครับและจะไม่มีอะไรดีไปกว่านี้ละผมบอกเลยอันนี้ดีสุดแล้วนะครับและเหมาะกับตัวชาอินมากๆสำหรับใครได้รหัสนี้ไปผมบอกเลยว่าโคตรโชคดีนะครับคุณพร้อมปั้นเป็น3ดาวได้เลยไอ้2ดาว2ดาวนะครับโอเคมาเดี๋ยวผมเหลือ reroll ไว้ให้เท่านี้ไหมให้ไปเอากันต่อนะเพราะว่าเราแบบโอเคแล้วแหละเดี๋ยวผมสุ่มอันนี้ให้ดีกว่าเขาเรียกว่าเป็นอะไรนี่ perk เงินเดี๋ยวจะสุ่มไอ้ตัว perk เงินให้นะก็จะมีในเรื่องของตัวนี้ครับที่เป็นตัวเงินเดี๋ยวสุ่มให้ ได้เลยนะครับโอ้โหนี่ มือหัดเทพนะครับผมหัดเทพจริงแม่ เลยครับ Speed Wagon ฮะขอได้ perk เงินคือจบ ได้ไหม โอเค รหัสนี้โคตรสวยโคตรสวยใครได้ไปคือแบบสุดนะครับผมนะผมสุ่มในเรื่องของ stat chip ให้นิดหน่อยก็แล้วกันจริงๆนะมันไม่ควรสุ่มนะเพราะว่าเพื่อนๆต้องเอาตัวละครเนี้ยไปฆ่าให้ครบ 5,000 ตัวก่อนมันถึงจะได้ในเรื่องของโอกาส 100% แล้วก็ ขั้นต่ำเนี่ย stat ขั้นต่ำที่จะได้คือ A โอเค B 3 ตัวพอสวยละนะครับให้เอาไปเล่นแบบขำๆกันโอเคเอ้ยแต่ขออย่างหนึ่งได้ไหมคนที่ได้รหัสนี้ไปอ่ะอย่าเอาไปขายต่อนะอยากให้เล่น A นะครับหรือถ้าคิดว่าตัวเองจะเอาไปขายต่อไม่ต้องเอานะครับผมให้คนที่เขาอยากจะเล่นนะฮะโอเค มาครับเดี๋ยวเราไปต่อกันที่ 50,000 ถึง 59,000 ผม let's go โอเคครับผมตอนนี้เราก็เข้ามาไปที่ร้อยครับ 50,000 ถึง 59,000 เนี่ยเราก็จะได้อยู่ที่ 50,000 นะมันจะมีโอกาสได้ 50,000 ถึง 59,000 แต่รหัสนี้ผมได้ 50,000 นะครับโอเคก็ถ้าใครได้น้อยกว่า 50,000 เด้งมาเลยเด้งมาเด้งมาขอแรงๆนะครับผมเดี๋ยวเคลมให้ 100% แน่นอนครับผมดูแลเองนะครับโอเคในเรื่องของ Battle Pass นะครับเราเนี่ยกดรับไปโอ้โห Super Chip 4 อันนะครับผม Battle Pass เนี่ย เลเวลจัดไปที่ 38 นะสวยมากนะครับผมพร้อมเติมพรีเมียมได้เลยนะฮะในเรื่องของเลเวล mission เนี่ยโอเครับหมดแล้วอย่างที่บอกแต่ละรหัสมันจะไม่เหมือนกันนะบางรหัสรับแล้วไม่รับแล้วในส่วนของไอเทมนะครับเราก็จะมี stat chip เนี่ยอยู่ที่ 13 ชิ้นนะแล้วก็ถั่วเขียว 2,000 กรุบกริบนะครับผมมาดูในเรื่องของ reroll ครับ reroll เนี่ยเรามีอยู่ที่ 56 โอเคมาเหลือ 15 ทีครับเราน่าจะสุ่มทันอยู่นะผมว่าเนี่ยมีเคมี Speed Wagon แล้วมีตัวเงินพร้อมโอ้ยถ้ามีตัวเงินพร้อมมันก็ easy แล้วครับผมโอเค แต่รหัสเมื่อกี้ถือว่าดวงดีนะ
เพราะว่าเราได้ mythic มาตั้งหลายตัวได้หลายตัวมากนะครับแต่ผมอยากได้ตัวลับมากเลยถ้าได้ตัวลับนี่ บอกเลยว่าตึงเปรี้ยแน่นอนนะครับผม
โอเคก็จะมีในเรื่องของ ฮารุกะรินเหมือนเดิมนะครับ เฮ้ยมึงใส่ชุดอะไรวะเนี่ยเดี๋ยวขอดูโปรไฟล์หน่อยดิ โหแม่งใส่ชุดยันนะมึงเพื่อนครับเนี่ยมันใส่ชุดยันอะ เฮ้ย มันมีชุดงี้ด้วยเหรอวะมึงจริงจังไม่ได้มันลัทธิอะไรเนี่ยแล้วคือมันมี perk ลุงด้วยนะมันมี perk ลุงนะเฮ้ยไอ้นี่มันเอาเรื่องเว้ย สุ่มต่อนะครับผมยังไม่ได้ตัว mythic สักกับตัวเลย เดี๋ยวขอดูโฉมหน้าตัวแรกก่อนสิ จะได้เป็นซองจินบูหรือเปล่านะครับยังเงียบอยู่นะโอเค ไปกันต่อ โหยังไม่ได้สักตัวสุ่มไป10,000อะหัดเทพไปกับรหัสนู้นหมดแล้วหัดเทพผมใช้มือซ้ายกดนะฮะเพราะว่ามือขวาหัดเทพผมไปแล้วจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเพื่อนๆสุ่มบางทีอ่ะหมื่นกว่าเพชรก็ไม่ได้นะเพราะโอ้โหชาอินมาหนึ่งครับผมโอเคถ้าได้เห็นคือชาอินมาหนึ่งละถ้าผมจำไม่ผิดอ่ะมันการันตีอยู่ที่ 20,000 เพชรนะครับ 20,000 เพชรจะได้ เงียบกริบเลยอ่ะเพื่อนๆ เนี่ยมาได้โอ้ได้คือได้มา2ตัวถ้าเงียบอย่างนี้ก็ไม่ไหวนะฮัลโหลวัยรุ่น เงียบนี้ก็ไม่ไหวเด้อ 15,000 เพชรแล้วไปกันต่อมาลุ้นกันเลยว่าจะได้ตัวแดงตัวอะไรหรือเปล่านะผมแม่งใช้ดวงทั้งชาติผมหมดไปเมื่อรหัสที่แล้วแล้วอ่ะ 0.1% อ่ะเพื่อนอุ้ยเงียบไปเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยหมดเลยผมยังไม่เปิดดู ผมจะรับ quest ก่อน รับ quest ก่อน โอเค อีกรอบเดียว บับ บับ บับกดไม่ติดละเอ้ยบับ ฟึบ50,000เพชรกูได้3ตัวแสดงว่าหัตถ์เทพผมเนี่ยน่าจะถูกใช้ไปแล้วจริงๆอันนี้คือเรื่องจริงนะครับผมอันนี้ผมกดจะได้ perk ม่วงอ่ะเอาดิ ผมกดจะได้ perk ม่วงอ่ะ เอาดิ มาดิ มาดิ เฮ้ย ผมว่ารหัสนี้ไม่น่ามีเพื่อนๆไม่ต้องเอารหัสนี้นะเพราะว่ามันน่าจะเล่นต่อมันได้แหละมันเล่นยากนะเพราะว่า perk อะไรไม่มีเลยเฮ้ยผมไม่ต้องเล่นต่อรหัสนี้ไม่ต้องเอานะครับเดี๋ยวไป100,000เลยโอเคมาครับผมในส่วนของ100,000เพชรนะครับ บวกนะอันนี้ผมได้มาเป็น109,000นะครับผมโอเค ในเรื่องของ quest เนี่ยก็ รับแล้วนะครับรับแล้วนะครับผมแล้วเท่าไหร่ฮะแล้วตันครับ สุดจัดนะครับผมสามารถเติม Premium Pass และรับรางวัลทุกรางวัลในเกมได้เลยนะครับเพื่อนๆโอเคเดี๋ยวเรามาดูที่ unit ครับผมเรามีเรื่องของฮารุกะรินเหมือนเดิมครับเช่นเดิมเหมือนเดิมโอเคแล้วก็ไม่มีตัวอื่นน่าสนใจแล้วตัวเงินก็ยังไม่มีนะครับเดี๋ยวผมจัดการให้ครับในเรื่องของ item ครับเรามี stat chip เนี่ย18แล้วก็มี Rainbow Stone เนี่ยอยู่ที่1นะครับแล้วก็ Blue Stone อยู่ที่3แล้วก็มีเรื่องของ Super Stat Chip 3ชิ้นแล้วก็ ถั่วเขียวนะครับถั่วเขียว 4,000 กรุบกริบนะครับผมโอเค reroll ครับเรามีอยู่ที่130ผมอยู่แล้วผมสุดอยู่แล้วนะครับไป
วิ mythic ไม่มีนะนี่สุ่มมา 9,000พี่นะ mythic นี่ไม่ออกนะเงียบกิ๊บเลยนะหัดเทพต้องมาผมสองมือรวมกัน สองมือรวมกันแล้วลำบากกูอีกเนาะ ดูนี่สองมือรวมกันนะหัดเทพ หัดเทพต้องมา วิชาหัดเทพผมไม่รู้ผมปิดตาด้วยผมไม่รู้ตัวอะไรมาบ้างผมรู้สึกว่าตัวแดงต้องมาละตัวแดงต้องผ่านได้ละ
เฮ้ยอากาศะมาหนึ่งนะเมื่อกี้แบบอุ้ยชาอินมาอีกหนึ่งโอเค
มาครับมันต้องหัดเทพรวมพลังกันถึงจะได้นะครับผม
โอเคพอก่อนไม่มือนะครับไม่มือฟึบ หุย เห็นสองตัวมันก็มาสองตัวเว้ยมันไม่ได้มาลุ้นอีกเลยอ่ะ เดี๋ยวเราปิดเรื่องของ legend ครับแล้วก็หัดเทพต่อหัดเทพรวมพลัง นะครับหัดเทพรวมพลังไปตัวแดงต้องมาตัวลับอ่ะ ตัวลับที่ไม่ได้อยู่ในตู้อ่ะต้องมาแล้วนะครับชื่อตัวอะไรไม่รู้อ่ะถือปืนอ่ะนะครับต้องมาแล้วจริงๆช็อตนี้100,000เพชรต้องมาแล้วเหลือ60,000ครับ อัปเดตกันหน่อย อัปเดตกันหน่อยนะครับผมปั๊บ2 2วิสุ่มมา40,000นี่กูได้ mythic 4ตัวเนี่ยก็ตัวละหมื่นไม่แย่นะครับมันอาจจะดูแย่เพราะว่าแพ็ค40,000 3ไอ้3 ถึง 40,000ผมได้เยอะไงมันอาจจะดูดีอาจจะดูแย่นะครับแต่จริงปกติ โอ้มึงได้หมื่นละตัวก็บุญหัวแล้วนะครับจริงๆนะเพราะจริงๆมันการันตีอยู่ที่20,000นะไปครับลุยต่อ 40,000ครับโอ้โหซองมาอีกหนึ่ง เฮ้ยเหมือนเมื่อกี้ shiny หรือเปล่า อ๋อไม่ใช่หล่อนเบงอุ้ยซอง4ตัวโคตรสวยโอ้ได้ซองมา5ตัวเดี๋ยวผมรอด้วยอีก1นาทีตู้อีก2นาทีตู้เขาจะรีนะครับเดี๋ยวผมรอได้นะครับผมโอเคเดี๋ยวผมรอแบบนี้รับ quest อะไรไปนะครับเป็น 29,000อุ้ยผมได้กลิ่นว่ะเพื่อนๆได้กลิ่นไหมอุ้ยกลิ่นสีลุงมานี่ไง เป็นในเรื่องของบวก 10% ลบ cooldown 5% และบวก 20 ระยะบวกโคตรเยอะนะครับบอกเลยว่า perk นี้เป็น perk ที่สมดุลนะมาครับตู้เปลี่ยนครับเป็นเรื่องของโอ้ยได้แบบว่าได้ผมสุ่มตัวต้นเกมให้กันแล้วกันเพราะมันก็ไม่ได้น่าเกลียดตัวเนี้ย นะครับผมได้อยู่ได้สักตัวหนึ่งอะเดี๋ยวผมสุ่มยาวๆแล้วนะไม่ได้คาดหวังแล้วเพราะผมได้มาเยอะแล้วนะครับผม โอเคครบแล้วครับได้ในส่วนของซองจินวูเพิ่มมา1ตัวใช่ไหม1 2 3 4 5 6โอเคตัวเดียวแล้วก็ได้เบจิต้ามา3ปั้นได้และมีชายอิน4ตัวสวยงามอร่ามแท้นะครับเมื่อกี้เราเคลียร์ในเรื่องของชายอินเข้าไป เราจะเบต้าแหละ ต้องโดนละเบต้าเนี่ยเฮ้ยจริงๆมันมี perk ที่สำคัญกว่านะ มึงเอาเดดไอเข้าสปีดวากอนทำแปะอะไรเราโอ้ยนอเกมโหมึงไม่เอาเดดไอเข้าชายอินหวาเกมสรุปกันฮะโอเคอยู่ได้อยู่สำหรับคนที่แต่ต้องไปหา reroll เพิ่มเพื่อ ไปเอา perk ทองในส่วนของตัวเงินทั้ง2ตัว ก็สวยแล้วที่เหลือก็สวยแล้วนะครับผมมีเรื่องของ ปั้นเป็น3ดาวได้หลายตัวอยู่นะมีซองจินมู perk ม่วงไอ้ perk ลุงนะฮะถือว่าโอเค อุ้ย Z บวกสวยมากนะไปฟาร์ม stat มาเพื่อนเพื่อนไปฟาร์มมาให้มัน 100% แล้วสุ่มแค่ attack กับ rank พอ Z บวกนี่หรูแล้วนะครับหรูแล้วโอเคครับผมโอเคประมาณนี้สำหรับคลิปวันนี้นะเพื่อนๆนะก็รู้สึกว่า ถ้าดวงดีสุดนะผมรู้สึกว่าผมน่าจะสุ่มแพ็ค 35,000 ได้ดวงดีที่สุดนะเพราะว่าได้ 0.1% นะครับที่เหลือก็ปานกลางนะครับจะไปพูดถึงไอ้ 50,000 นะไอ้ 50,000 ผมว่ามันเกลือนะครับผมโอเค 100,000 ไม่น่าเกลียดนะได้เยอะมากนะครับผมโอเคครับประมาณนี้สำหรับคลิปทั้งหมดนะครับผมโอเคหากใครชอบคลิปแบบนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับแล้วก็เดี๋ยวเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมเดี๋ยวคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ